สวัสดีครับ PB Card Game นะครับก็มาสู่คลิปนะครับ สรุปผลงานของร้าน PB Card Game นะครับในงาน Regional Championship นะครับ at โรบินสันไลฟ์สไตล์ภูเก็ตนะครับผมก็สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งจบไปแล้วก็เจ้าของร้านก็เพิ่งขับ รถกลับมาถึงนครศรีธรรมราชได้ไม่นานนะครับ ก็ได้เวลามาสรุปนะครับ เป็นคลิปประจำหลังจากที่ว่า ร้าน PB Card Game เนี่ยพาน้องๆไปแข่งกันอยู่แล้วนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาดูทีละรายการนะครับ ตามวันแข่งกันเลยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของรายการแรกของวันที่ไปถึงก็คือวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 10เนี่ยรายการแรกก็จะเป็น Vanguard V Standard นะครับผมV Standard เนี่ยผลงานนะครับก็ ไม่ผ่านรอบคัด top 16 นะครับผมก็คือเป็นรายการที่โอ้โหค่อนข้างที่จะ ต้องยอมรับว่า นอกจากจะใช้ฝีมือแล้วเนี่ยรายการนี้ดวงยังมีผลอีกนะครับ เพราะว่าโอ้โห เจ้าของร้านเองก็เกรดหลุดนะครับผมแล้วก็น้องๆคนอื่นก็โดน double cri บ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้ก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่า หินกันสุดๆนะครับสำหรับ Vanguard V ตอนนี้นะครับ เก่งไม่พอต้องเฮงด้วยนะครับ ก็ ไม่ผ่านรอบคัด top 16 นะครับผม ต่อไปนะครับBuddyfight OD นะครับผม Overdrive นั่นเองนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่า Buddyfight OD นะครับ ก็คือเป็นพรีเมียมของ Buddyfight นั่นเองนะครับเป็นพรีเมียมของ Buddyfight นั่นเอง รายการนี้ก็ค่อนข้างที่จะกลับมา top form นะครับ คนแข่งอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเงินรางวัลเนี่ยตกเป็นของร้านเราเยอะพอสมควรนะครับ ก็ได้อันดับ 3 ร่วมและได้รองแชมป์นะครับตบมือกันหน่อย โอ้โห ก็เป็นน้องป้องนะครับ ผมได้รองแชมป์ภาคใต้นะครับ แล้วก็ ที่ 3 ร่วมก็จะเป็นน้องตังนะครับ ผมก็ สุดยอดนะครับผมหลังจากไม่ได้จับมาหลายปีเนี่ยคลิปไม่ได้ลงเลยนะครับ แต่ว่าฝีมือเนี่ยเด็กยังฝังอยู่ใน DNA เสมอนะครับสำหรับ format แห่งการรำนะครับผม Buddyfight OD นะครับ ต่อไปวันอาทิตย์นะครับ เราข้ามมาที่วันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นรายการแข่งของวันที่ 11 เนี่ยก็เปิดด้วยหัว Overdrive ไม่ Overdress กันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นรายการที่ว่าโอ้คนเยอะนะครับ คนเยอะรายการนี้ร้าน PB โดยตรงเนี่ยตกรอบแรกนะครับ แต่ว่าเจ้าของร้านขอเคลมนิดนึงนะครับ คือเด็กใน Discord ของร้านเรานะครับ ที่เล่นร้านเราเป็นประจำนะครับ น้องบอสตัวจริงนะครับ บอสตัวจริงเนี่ยได้รองแชมป์ภาคใต้นะครับ โอ้โหตบมือกันหน่อยนะครับผม โอ้โหแบบ เล่นใน Discord เนี่ยเป็นเสือซ่อนเล็บอยู่นานนะครับพอแข่งภาคใต้เอาจริงเอาจังเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันก็ถือว่าใครอยากติดตามผลงานน้องเขานะครับก็แค่เป็นลูกค้าร้าน PB นะครับอาจจะเป็น My Turn เอยอาจจะเป็นพวก gadget เอยนะครับเป็น supply เอยเนี่ยอุดหนุนได้นะครับบางคนเราเข้าใจนะครับว่าไอ้พวก BT พวกอะไรเนี่ยก็อาจจะ CP อุดหนุนร้านในท้องถิ่นไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ากับร้าน PB เนี่ยช่วยกันสักนิดนะครับจะได้เรามาลงแข่ง Discord นะครับได้เจอคนเก่งๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหก็ เสือซ่อนเล็บนะครับเดี๋ยวเขาจะมีแข่ง Discord ของร้านวันศุกร์นี้นะครับรอติดตามผลงานของน้องบอสตัวจริงกันได้นะครับผม ต่อไปนะครับรายการBuddyfight ND หรือว่า New Drive นะครับโอ้โหก็เป็นรายการที่ว่าถือว่า ความหวังของร้านเราเลยเป็นอันดับแรกนะครับเพราะเจ้าของร้านแข่งด้วยนะครับ โดยอันดับนะครับเจ้าของร้านได้ อันดับ3ร่วมกับน้องตังนะครับผมมาตบมืออีกแล้วตบมืออีกแล้ว นะครับผมก็ตามรูปเลยนะครับ กัดเหรียญแบบน้องวิวเลยนะครับน้องวิวเรา ไม่ใช่น้องวิวสิ <laughs> ใช่ ต้องใช้คำว่าน้องเทนนิสนะครับแต่น้องวิวก็แบดมินตันก็ได้เหรียญเหมือนกันนะก็แบบน้องเทนนิสนะครับกัดเหรียญได้เหรียญทองแดงนะครับผมเรามีเหรียญมาให้ด้วยนะครับ ส่วนแน่นอนนะครับว่าอีกคนก็ น้องป้องนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับได้รองแชมป์ภาคใต้อ้าวตบมือกันอีกแล้วโอ้โห ได้รองแชมป์ภาคใต้นะครับคือน้องป้องเนี่ยเก็บหมดนะครับทั้ง OD ND เนี่ยโอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ก็กินเรียบนะครับในส่วนของ Format ND เนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าหวานเจี๊ยบอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการ หวานเจี๊ยบจากการฝึกฝนนะครับไม่ได้มาแบบไม่ฝึกนะครับก็เรื่องผลงานเนี่ยคือเป็นผลตอบแทนดีกว่าจากการที่ว่าเราหมั่นฝึกหมั่นเล่นนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือการเล่นเนี่ยเราก็ต้องการเล่นการ์ดเพื่อความสนุกสนานกันอยู่แล้วนะครับไม่ได้การเล่นเอาถึงเป็นถึงตายนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับโอ้สำหรับผลงานเนี่ยติดทุกรายการยกเว้นแวนวีนะครับพูดง่ายๆคือเป็น format ที่หินจริงๆนะครับใครที่ว่า ได้แวนวีเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหต้องทั้งเก่งทั้งเฮงนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์เนี่ยยันจบทัวร์นาเมนต์จริงๆนะครับสำหรับแวนการ์ด V ของเรานะครับโดยที่ร้านเราเนี่ยจะมีการแข่ง V ใน ช่วง ปลายเดือนนะครับหลังจาก DVS ออกแล้วก็ ต่อไปเนี่ยในเดือนหน้าก็จะเป็นการแข่ง Seed Player ของร้าน PB Card Game แล้วนะครับ โอเคนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับผลงานของร้าน PB Card Game นะครับทิ้งท้ายด้วยการได้ถ่ายรูปกับพี่เดย์นะครับโอ้โหก็เป็น Fighter Day นะครับสุดหล่อของเรานะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ KK ให้งานสนุกๆแบบนี้นะครับปีหน้าจะจัดจังหวัดไหนเนี่ยรอติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้นะครับใครรักเราชอบเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย